โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับ Lisa Slot X2 นะคะทุกคนตอนนี้ลิอยู่ในเกม Treasures of aztec นะหรือว่าสาวถ้ำของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ลิมาเล่นช่วงเช้านะทุกคนนะลิจะลองมาเปลี่ยนเวลาเล่นนะคะทุกคนปกติลิจะเล่นแบบ ช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้วก็ช่วงดึกไปเลยนะคะทุกคนวันนี้ลิก็พกทุนมา 90 นะทุกคนนะก็จะมาลองปั้นสาวถ้ำดู ประมาณ 95 บาทเนี่ยแหละทุกคนนะ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ลิก็มาเล่นอยู่ที่ Megagame 65 เจ้าเก่าเจ้าประจำนะ อ่ะ ลิเริ่ม bet ที่ 8 บาท auto 1,000 ครั้ง อย่าลืมกดเทอร์โบนะทุกคนนะ อ่ะมาดูกันว่าวันนี้สาวถ้ำนะ กับงบ 95 บาททุกคน ถ้า free game เข้านี่คือแบบ จวดอู้ จวดจาดไปอีกอะ ลองนะทุกคนลองเปลี่ยนเวลาเล่นดูนะ ลองดู แต่มาได้อยู่ทุกคนลายมาสวยอยู่ทุกคนวันนี้ ทุน 90 นะทุกคนมาดูซิวันนี้อะ ลิจะสามารถ ไปได้ถึงแค่ไหนทุกคนฝั่งฝันของเราอยู่ที่เท่าไหร่ <laughs> อยู่ที่เท่าไหร่ไม่สำคัญอยู่ที่มากกว่ากำเอ้ยมากกว่าทุนนะทุกคนนะ เป้าหมายของเราคือมากกว่าทุนที่พกมานะ บอกเลยว่าช่วงนี้ลิจะเล่นทุนน้อยทุกคนเพราะว่า ดัดนิสัยตัวเองนะ เล่นทุนเยอะก็ bet เยอะนะ พอ bet เยอะมันไม่แตกนะ เราก็เสียอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ มา10ต้องเข้าแล้ว10สวยคิวมาไหม โอ้เจมาทำไมก่อน นะสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะทุกคนใครที่เพิ่งรับชมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่อง Lisa Slot X2 แล้วก็ช่อง มะลิมาปัดด้วยนะคนนะเป็นช่องใหม่นะของลิละกันนะทุกคน ก็ยังไงก็ ไปกดที่หน้าโปรไฟล์แล้วถ้าเจอช่องไหนขึ้นมานั่นแหละก็คือช่องของลิเพิ่มขึ้นมานะทุกคน ก็กันช่องตัวเองนะทุกคนนะ ก็ไม่รู้มันอะไรนักหนาเฮ้ย ทุกคน กระโดดขึ้นมา 1,000 แล้วโอ้โห สาวทำสาวใจของเราวันนี้ทุกคนเหมาะกับทุนน้อยมากนะ เริ่มเลย เริ่มเลยลูก สวยงาม ย้ำนะว่า 95 ทุกคน 95 แตกมาพันอู้ตามความเป็นจริงถอนได้แล้วนะลิขอไปต่อแล้วกันเพราะว่า ลายสาวถ้ำรู้สึกจะมาสวยนะทุกคนนะวันนี้ เฮ้ยเราต้องกล้าวัดใจหน่อย <laughs> ต้องกล้าวัดใจหน่อยนะ มา ลดหน่อยทุกคน เมื่อกี้เบ็ดสูงไป โดนดูดไปจุดๆเลยทุกคน โอ้20ก็เหมือนจะโดนวุยวุยว่ะทุกคนบุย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  อ่ะลดเป็นเบ็ด10นะทุกคน หมุนไปเลยแม่ เบ็ด10นี่กับทุน800นะก็ได้อยู่นะ ลุ้นกันขนาดเมื่อกี้95ทุกคนนะ เบ็ด8บาท เบ็ดก็ได้อยู่ทุกคนนะ หมุนไป เฮ้ย10ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ อุ้ยเจเข้ามาทำไมก่อน ไม่ไหวนะแม่แบบนี้ เปลี่ยนกับแม่อะ เบ็ดไหนไม่รอดเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะแม่ ช่วงนี้มันโอ้โหเจ เอขั้นอะ ลายมาสวยนะแต่แบบโดนขั้นตลอดเลยไม่เข้าใจ โอ้โหฉันน่าจะหยุดตอนที่ได้1,100นะทุกคน ไม่หยุดไงชีไม่หยุด ก็ไปต่อจ้ะแม่ เคมา สวยงามมาสั่งได้ทุกคน โอ้โห หน้าทองของแท้หน้าทองของแท้ ไอ้ยะหน้าทองแตกนอกทุกคน มันเลิศ โอ้โห อุ้ย ไหลอีกดิ2,000จบไปโอ้โห เฮ้ย ทำไมลิไม่จบทุกคนลิขอ อีกสักนิดนึงแล้วกันมันคาใจอะทุกคนมันคาใจมาก อย่าลืมนะคะวันนี้นะ ลิเอางบมา95ทุกคนนะเล่นช่วงเช้าทุกคน เห็นเขาบอกช่วงเช้าแตกดีนะลองเปลี่ยนดูทุกคน นี่เดี๋ยวนะมาไกลมากทุกคน ทุน95นะตอนนี้แตกมา 1,800แล้วทุกคนอะลิขอหมุนไปอีกนิดนึง ใจอยากให้มันแบบเป็น 2,000 ถ้วนทุกคน มันพอจะเป็นไปได้ไหมขาดอีก200อะ200ขาดตัว โอ้โหหน้าทอง วายทำถูกแล้วนะทุกคน จริงๆวายทำถูกนะ ลองเบ็ด60สลับดูสิ เผื่อมันจะทีเดียวก็จบเลยทุกคนเฮ้ยมีเกม พี่เกมลูกรัก เข้ามารู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยนะ โอ้โหไม่แตกนะทุกคนล้าวอย่างเดียวนะ หมอไม่รับเย็บเลยอันเนี้ย <laughs> หมอไม่รับเย็บเลยครับ โอ้โหเบ็ด60ไม่ไหวนะตอนนี้คือ อ่ะยังไง น้าม่วง มาหน้าเขียวจัดให้ โอ้โหถ้าคิวไม่ขั้นนะบอกเลยว่ามี 2,000 5ไหม มันคูณน่าจะคูณ3เลยอะ โอ้โหเสียดายมากโอเคไม่เป็นไรทุกคน ก็ลิน่าจะหยุดอยู่ที่ 2,049 นะทุกคนนะ วันนี้คือได้กำไรแบบ มากอะทุกคนแนะนำลองเล่นช่วงเช้าดูนะทุกคนนะ ตอนนี้ลิเล่นช่วงประมาณ 9ไม่ใช่ 9 โมงจะ 10 โมงแล้วทุกคนนะ ก็ประมาณ ช่วงเช้าก็แนะนำ8 โมงถึง 11 โมงทุกคนนะ ทุกคน ก็เวลานี้ได้อยู่นะทุกคน อ่ะใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ลิด้วยแล้วกันนะคะทุกคน ก็ส่วนใครจะเล่นค่ายเดียวกันนะค่ายนี้แตกจริงแล้วก็แตกดีจริงๆแล้วก็จ่ายจริงนะทุกคนนะ ก็วันนี้ สมใจมากทุกคนปั้นได้ดีมากเลยนะทุน95ทุกคนนะแตกมา 2,000 อียะ โคตรได้อะวันนี้ โอเคนะคะใครจะเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะส่วนใครหาลิงก์ไม่เจอก็ไป search หาใน Google นะ Megagame 65ทุกคน วันนี้ลิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันนะทุกคนไม่เที่ยงก็บ่ายก็เย็นนะวันเนี้ย เดี๋ยวจะไปเลาะๆสาวถ้ำอีกนะทุกคนโอเคเจอกันเกมหน้านะทุกคนบ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บจุ๊บ